มันพูดถึงเรื่องของเก่าก็ไม่รู้แล้วรู้รอดกันสักที เดี๋ยวก็จะเบื่อ อะไรก็ของเก่าอะไรก็ของเก่า มันจะเบื่อซะก็ได้ คันหากมันจะเบื่อก็ให้คิดอย่างนี้ เข้าแล้วก็กินของเก่าทานของเก่า ยังไม่รู้จักเบื่อตั้งแต่เกิดมาทานแต่เข้าอีนั่นเนี่ย จนวันจนวันตายคันเมื่อทานไม่ได้ก็ตาย ให้คิดถึงนั่นไปก่อน อาหารการกินที่เราทานลงไปก็ของเก่า พริกเกลือ น้ำปลานั่นแหละไม่พ้นจากนั้นหรอก แต่ว่าคนฉลาด ปรับปรุงให้เข้ารสให้มีรสชาติแปลกๆเข้าไป นั่นก็ของเก่านั่นแหละทานไปของเก่านะ ทำไมยังไม่เบื่อ ธรรมะที่เทศนาเรื่องของเก่าทำไมยังต้องเบื่อ ให้คิดถึงนั่นเนี่ยเทียบกันกันนั่นแหละ เบื่อเพราะเหตุที่เรา ไม่สงบ จิตใจไม่สงบ ไม่ซาบซึ้งถึงเรื่องธรรมะ ที่ท่านเทศนาไปนั้น มันจึงเบื่อ เหตุนั้นควรที่เราจะ ทำความสงบ ในการที่ฟังของเก่า เมื่อความสงบเกิดขึ้นมาแล้ว มันเป็นของใหม่หมด จิตของเรามันแตกเหมือนกัน ถ้าหากไม่สงบ ดูดูสิ่งใด ฟังสิ่งใด เหมือนกัน ถ้าเราฟังที่ไหนดูที่ไหนอันของที่มีอยู่ในโลกนี้ เป็นโลกทั้งหมด แต่ก็ไม่เบื่อ ดูหนังดูลิเกละครดูอะไรต่างๆไม่เบื่อสักที เพราะอะไรนั้น เพราะใจมันลอยอยู่ มันฟูอยู่กับโลก มันพอดีกับโลก มันยังไม่เบื่อ ถ้าหากจิตเราสงบ มันไปอีกโลกหนึ่ง มันไม่อยู่โลกนี้แต่แล้ว มันเข้าไปอีกโลกหนึ่ง ฟังธรรมมันจะต้อง อีกโลกหนึ่งเหมือนกัน ธรรมนี่แหละ ไม่ใช่อื่นไกลคือโลกอันนี้แหละ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือโลกอันนี้แหละ เราเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่หากว่า ใจมันสงบแล้วมันกลับ ก็ประฝัด มันเป็นธรรม มันเลยไปเพลินอยู่คนเดียวของมัน ของเก่ามันเป็นอย่างนี้ ของเก่าไม่รู้แล้วรู้รอดสักทีมันเป็นอย่างนี้แหละ เราพิจารณาธรรมะต่างๆ เราเพ่งพิจารณา รูปพิจารณากายของเราของเก่านี่แหละ พิจารณาเวลาใดเวลาใดก็ของเก่านี่แหละ พิจารณาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นมาเป็นสภาวะอย่างนั้น ก็ของเก่านั่นแหละ ที่หลังว่าเกิด ในพิจารณาเขา มันไม่เป็นใช่แล้ว มันเห็นเป็นนิจจังเป็นสุขขังไปเป็นอัตตาไปหมด โลกกับธรรมอันเดียวกัน ถ้าใจเราเป็น ธรรมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดในโลกอันนี้ก็เป็นธรรม ถ้าจิตเราเป็นโลกมันไม่สงบ ทั้งตัวของเราและทั้งตัวคนอื่น ภายนอกและภายใน มันก็เป็นโลกไปหมด เห็นในการพิจารณานั้นไม่ได้พิจารณาอื่น ไม่ได้นอกจากกายของเรา กายของเราเป็นตัวประธาน ตั้งมั่นที่กายนี่แล้ว พิจารณาไปเถิด จิตมันแน่วแน่ไปพิจารณาไปเถิด พิจารณาเป็นธาตุก็เอา พิจารณาสุภาษก็เอา พิจารณาเป็นของมรณาสติ ก็ได้ คนเราตายมาทุกวัน ตายอยู่ทุกวันทุกคืน แต่ไม่เห็น ฉันเห็นนะมันสลดสังเวช พิจารณาอสุภะก็เอา อสุภะไม่ต้องพิจารณาให้ เกิดปฏิกูลให้เบื่อหน่ายสะอิดสะเอียนจนกระทั่งอาเจียนออกอย่างนั้นดอก พิจารณาอสุภะของธรรมดาธรรมดานี่แหละ ผมขนเล็บเป็นธรรมดานี่แหละ ปฏิกูลโสโครก ผมมันก็โสโครกปฏิกูลโสโครก แต่ไปไว้บนหัวคุณ บนศีรษะคุณของปฏิกูลโสโครกไว้สูงเหลือเกิน ขนเล็บทั้งปวงหมด แต่โดยที่เราไม่ได้พิจารณา เราตกแต่งให้สวยสดงดงาม หลอกลวงคนโน้นคนนี้ หาว่าเล็บมันสวยเล็บมันงาม ฟันและหนังทั้งปวงหมดก็เป็นเดียวกัน เครื่องมาตกแต่งของมันแต่งแล้วนะมันไม่ใช่ของดี คือมันแต่งเอา ธรรมชาติมันไม่ใช่ของดียังค่อยแต่ง ธรรมชาติมันดีแล้วจะไปแต่งทำไม เท่านั้นก็ไม่เห็น อสุภะปฏิกูลที่แท้ทีเดียว ดูเนื้อดูหนังของเราเถอะ มันซึมซาบมาออกมาเหือไคลออกมาในที่นั้น ผ้าของเราถึงเอาไม่ชักไม่ฟอก มันเหือไคลมาถูเขาเหม็น เหม็นคนเนี่ยเหม็นร้ายกาจกว่าสัตว์อีก เหม็นน่าเกลียดที่สุด อาบน้ำตอนละหนสองหนสามหนมันก็ ไม่ สะอาดได้ อาบน้ำหมายความถึงล้างเนี่ย ล้างของสกปรกเนี่ย ของปฏิกูล พิจารณาอย่างนี้แหละเห็นชัดๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปหลับตาพิจารณาหรอก ไม่ต้องเห็นด้วย ฌานด้วยเห็นด้วยอะไรล่ะ นี่เราเห็นด้วยมรรคทีเดียวแหละนี่ ของเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อมันเกิดอสุภะนะ ไปเพ่งพิจารณา ปฏิกูลโสโครกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆมันเลยเกิดภาพนิมิตขึ้นมาเถอะ แต่เพ่งให้มันเป็น อันนี้ไม่ได้เพ่ง พิจารณาเห็นจริงตามเป็นจริง ลองคิดดูอ่ะ อสุภะนี่มันจะ อยู่ในตัวของเรานี่ทั้งหมด พิจารณาตัวของเราของเก่า ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันตายพิจารณาไปแล้วรู้รอดเป็นสักที เหมือนกับเราทานอาหารนั่นนะเหมือนกับเราอาบน้ำนั่นนะ อาบแล้วอาบเราทานแล้วทานแล้วทานแล้ว มันของเก่าเหมือนกันนั่นนะ มาพิจารณาเท่าไหร่มันก็มีสิ้นที่สุด ความที่ไม่มีที่สิ้นที่สุดนั่นนะ เรียกว่าของเก่า ของที่ไม่เห็น ด้วยความหลงความเมานั่น มันจึงเป็นเหตุให้หลงมัวเมา หลงตนหลงตัวหลงเราหลงเขา หลงกับหลงของเก่าเหมือนกัน ถือตนถือตัวถือเราถือเขาก็ถือของเก่าเหมือนกัน คันเห็นตามเป็นจริง เห็นไม่จริงแล้วก็เห็นของเก่านั่นแหละ ที่เห็นตามเป็นจริงมันมันชัดเจนขึ้นมาแล้ว มันไม่หลงเท่านั้น มันที่ว่ามัน มันชัดเจนมันไม่หลงอะตรงนั้นอะ มันตรงจิต พิจารณาของเก่าแต่ว่ามันไม่ไม่ใช่ของเก่านะ คันนั้นไม่หลงก็ไม่ใช่ของเก่า เป็นของใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะ พิจารณาของเก่าเหมือนกันนะแต่มันเป็นของใหม่เกิดขึ้นมา แต่ก่อนเราหลง เรามัวเมาประมาทเพลิดเพลิน การพิจารณาคราวนี้มันไม่หลงแล้วคราวนี้ มันเห็นแต่สลดสังเวช มันจิตที่มันสลดที่มันสังเวชอะนะ มันเกิดเป็นของใหม่ขึ้นมา ธรรมทั้งหลายพระพุทธองค์ พิจารณาเห็นแจ้งไปจากแล้วเลยเป็นของใหม่หมด แต่แท้จริงเอาของเก่าเนี่ยแต่พระองค์รู้เท่าของเก่าของกันนะแต่ว่าสมมติว่าเป็นของใหม่ คือมันของ ชำระให้เบิกบานชำระจิตให้ผ่องใสให้สะอาดให้เบิกบาน จิตไม่เศร้าหมอง จิตผ่องแผ้ว ใหม่เอี่ยมอยู่เสมอตลอดเวลา เบื้องต้นนั้น มันมัวเมาลุ่มหลง ตามเรื่องตามราวปรุงแต่งตามเรื่องตามราว ปรุงแต่งไปปรุงแต่งมาก็เศร้าหมอง เกิดความทุกข์เดือดร้อนกลุ้มใจ <coughs> ไม่มีทางผ่องใส จะผ่องใสเบิกบานขึ้นมานิดเดียว แล้วพิจารณาไปกลุ้มใจไปอีกพิจารณาก็ของเก่านะ กลุ้มใจก็ของเก่าเนี่ย ความทุกข์ความโศกก็ของเก่า โลภโกรธหลงก็ของเก่า เอามาใช้อยู่ไม่รู้แล้วรู้สักที เหตุนั้นของเก่านี่ ใช้มากทีเดียว ทุกๆคนใช้ของเก่า ทำไมจึงไม่เบื่อ ส่วนพระเจ้าท่านใช้ของใหม่ท่าน สมัยตามสมมติแต่ใช้พิจารณาของเก่าน่ะ แต่พระองค์บัญญัติขึ้นว่า เป็นของใหม่ เพราะจิตใจเบิกบาน เราทุกคนที่พิจารณานี่ก็เหมือนกัน ถ้าพิจารณาไปได้ไงก็ได้ <coughs> ได้เชื่อพิจารณาของใหม่ ถ้าพิจารณาไม่อย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นของเก่าอยู่แล้วไป เศร้าหมองเดือดร้อนอยู่แล้วไป พิจารณาชัดเจนแจ่มแจ้ง เบิกบาน เที่ยวพุทโธพุทโธคือผู้เบิกบาน <coughs> เป็นผู้ตื่น ตื่นนอนจากจากนอนหลับ ที่มันหลงอะไรคือนอนหลับ นอนหลับธรรมดาก็ยังรู้สึกตื่นขึ้นมาเป็น แต่ความหลงนั้นไม่มีตื่นเป็นสักที ความหลงคือความมัวเมาประมาท หลงรักหลงชัง หลงเกลียดหลงโกรธ มันตื่นยังไงอ่ะมันจะตื่นได้ยังไงล่ะ ออกจากนี้ไปติดโน่นออกจากโน่นติดโน่น ติดอยู่ด้วยความรัก ติดอยู่ด้วยความโกรธโกรธจากนี้แล้วไปโกรธโน่นโกรธโน่นเรื่อยไป หาพยาบาทอาฆาตตรงนั้นตรงนี้อยู่เรื่อยไป นั่นน่ะมันนั่นน่ะนอนหลับ ไม่มีตื่นเลยสักที พระพุทธเจ้าท่านเป็นพุทโธ ท่านตื่นแล้วไม่เข้าไปหลับอีก ตื่นจากของไปนะ จากความโลภ โลภพระองค์ก็เคยโลภมาแล้วไม่โลภอีกโกรธพระองค์ก็เคยโกรธมาแล้วไม่โกรธอีก หลงรักหลงเกลียดหลงโกรธพระองค์ก็หลงมาแล้วไม่หลงอีก ตื่นจากนอนเลย ยิ่ง ไอ้ตื่นนอนหลับยังรู้จักตื่นแต่อันนี้ตื่นไอ้นอนหลับอันนี้ไม่ไม่รู้จักตื่นเลย นอนหลับโดยความหลง เราทุกคนพาเข้ามาปฏิบัติ เพื่อให้รู้จักของเก่าเหล่านี้แหละ จะได้สลัดทิ้งเสีย อย่ามาเป็นอารมณ์ อย่ามา คิดนึกอย่ามาปรุงมาแต่ง เห็นว่าเป็นของเก่าแล้วก็ทิ้งเสียสละเสีย นั่นแหละจึงจะพบของใหม่ <coughs> ของใหม่มีในที่ทุกสถาน คันถ้าหากว่าเราพิจารณาเป็นอย่างนี้ ในสถานที่ใดบุคคลใดในสถานที่ใดไปในที่ใดอยู่ในที่ใดเป็นของใหม่หมด เอาละเทศนั้น นั่งภาวนา ใครก็มักอยากจะพูดแต่เรื่องว่าไม่ได้อะไร นั่งก็ไม่เห็นอะไร เฉยๆเรื่อยๆ ความเฉยๆมันดีแล้วล่ะ มันความไม่มีอะไรมันดีแล้ว ดีกว่าอันที่มันจะยุ่งนั่นอีก ยุ่งมดกลางวันไม่อยู่ นั่นมันดีกว่านั้นอีก อย่างน้อยที่สุด เราทำความเพียรภาวนา ก็เรียกว่าได้ขึ้น เราตั้งใจนั่นนะเรียกว่าได้ขึ้น จิตของเรารวมลงเราจิตของเรา ตั้งสติเห็นจิตของเรา มันคิดมันนึกนะได้ชื่อว่าได้ขึ้นมาแล้วนะ สิ่งที่เราได้ ตั้งสติกำหนดจิต มันคิดมันนึกรู้สึกอยู่เสมอเสมอ ไม่ต้องละหรอก แต่ตั้งสติกำหนดจิตเท่านั้นอ่ะ มันเป็นละอยู่ในตัว เป็นอาการละในนั้น ไม่ต้องอยากเห็น อยากเห็นอยากรู้ มันความอยากนั้นปิดหมดเลย ถ้าไม่อยากเห็น แต่ว่า ตั้งจิตพิจารณา ตั้งสติพิจารณาจิต อยู่เท่านั้น เป็นพอ เอกคตาจิตท่านว่าเป็นสมาธิ มันอยู่อันเดียวเนี่ย สติ อยู่กับจิตอันเดียวนั่นก็เป็นเอกคตาจิตแล้วนะ เมื่อเอกคตาจิตเต็มที่แล้ว เอาตั้งใจจริงๆจังๆอย่าไปคิดอื่น เอาแต่สตินะคุมจิตไว้แห่งเดียว เมื่อ สติเต็มที่แล้ว มันรวมเองหรอก มันหากจะรวมเอง แต่งไม่ถูก ใครใครจะแต่งไม่ได้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าก็แต่งไม่ได้ พระสาวกสาวิกาหลายก็แต่งไม่ได้ แต่คนอื่นเนี่ยไม่แต่งให้ก็ไม่ได้ แต่มันพอมัน เหตุผลเพียงพอ คือตั้งสติกำหนดจิต ให้แน่วแน่อยู่ มันหักรวมลงไปเอง มันนั้นเรียกว่าได้อันหนึ่ง เราไม่เคยได้สักทีรวมเหมือนกัน แล้วก็ได้ขึ้นมาแล้วนั่น รวมแล้วไปอยู่เฉยๆมีความรู้อะไรเอาอีกแล้วอยากรู้อีกแล้ว มันก็เลยความอยากเนี่ยก็เลยยุ่งใหญ่ อยากแต่รู้อยากแต่เห็น อยากให้เป็นโน่นเป็นนี่อะไรต่างๆเลยฟุ้งใหญ่ จิตที่มันรวมไปเป็น ภวังคจิตก็ดี หรือถึงอัปปนา ก็ดี จิตนั่นไม่ควรที่จะไปแตะต้องมัน ให้หวั่นไหวควรที่จะมองจิตนั้นไว้ ให้รู้เรื่องของจิต เดี๋ยวไปตื่นตกใจเสีย คนไม่เคยรวมไปตื่นตกใจ หาว่าจะเป็นอะไรไป หรือไม่มีลมหายใจ กลัวตาย นั่น ถ้าไปกลัวไปใหญ่โตทัด คนเรามันมีเครื่องยึด มันอยู่กับเครื่องยึด ในโลกนี้อยู่กับเครื่องยึดหมด ใครจะเป็นยังไงก็อยู่กับเครื่องยึดทั้งนั้น ครั้นเมื่อมันวางถอนทอดธุระ มันปล่อยวางเครื่องยึด เลยไม่มีเครื่องอยู่ พึงเข้าใจเถิดนะว่าได้แล้วนั้น ได้สมาธิภาวนาแล้ว การไม่ยึดนั่นเรียกว่าได้มันมันไม่ยึดนั่นแล้วจะไปตกอกตกใจอะไร มันปล่อยวางก็ดีอะไร จะทำมาแต่ จะเกิดมาปล่อยวางได้อย่างนี้สักทีหรือ หัดให้มันเข้าถึงนั่นอยู่เสมอเสมอ หัดก็ไม่มีอะไรดอก ตั้งสติกำหนดจิตเท่านั้นน่ะ รักษาจิตให้แน่วแน่เต็มที่ เวลามันจะเป็นมันเป็นเองหรอก มันปล่อยวาง แล้วก็รวมลงไปเอง หัดได้อย่างนี้อยู่เสมอเสมอ ให้มันชำนิชำนาญ เมื่อชำนาญแล้ว คราวนี้เราจะทำยังไงก็ สบาย อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรทั้งหมด หรือไม่เหตุเกิดขึ้นมาเรื่องราวแล้วก็ทำเฉยๆ ปล่อยวางมันว่างอยู่งั้น มันก็สบายอยู่ทีนั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครทั้งหมด มันวางจิตไม่เป็นปล่อยวางไม่เป็น มีแต่ยึดแต่ถือนั่น นั่นไม่ไม่ได้ไม่ได้รับความสุขความสบายสักที หัดตรงนั้นอ่ะให้มันชำนาญ เมื่อเดือดร้อนเป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เข้าไปหาตรงนั้นเลย ระงับด้วยอาการอย่างนั้นเลย จึงอย่าพากันสงสัย มันจะเป็นอะไรอะไรก็ขอให้เป็นไปเถอะ ขอให้ยินดีพอใจกับการที่เราปฏิบัตินี้ เรียกว่าได้มาแล้วได้ทุกอย่าง อาการกิริยาที่เราทำเบื้องต้นคือหัดสมาธิแล้วก็ได้แล้ว แล้วเห็นจิตของเราก็เรียกว่าได้แล้วเห็นจิตคิดดีคิดชั่วแต่ก่อนไม่เคยคิดไม่เคยรู้จัก เรียกว่าได้สมาแล้ว จนจิตรวมไปเป็นสมาธิภาวนา อย่าไปตกใจกลัวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆกลัวจะตายหรือกลัวมันหายอะไรต่างๆอย่าไปกลัวมันดีแล้วแหละมันทิ้งของสิ่งทั้งปวงหมด ยังเหลือแต่จิตอันเดียวนั่นมันดีแล้วนั่น อย่าไปริเริ่มพิจารณานั่นนี่ต่างๆอย่าไปพิจารณา ขอให้มันชำนิชำนาญนั่นแต่ก่อน เมื่อชำนาญแล้ว เมื่อความทุกข์กลุ้มใจหรืออะไรเกิดขึ้นมา มันเกิดมาตรงนั้นน่ะเราก็ละตรงนั้นน่ะ เข้าไปถึงอย่างนั้นน่ะพิจารณาอย่างนั้นให้เข้าถึงอย่างนั้นเสมอเสมอ มันก็มีความสุขเห็นนั่นก็ได้อันหนึ่งเหมือนกัน หัดอย่างนี้ดูเป็นนิด เอาพิจารณา